สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PonzeChannel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Stoneshard นะฮะ ซึ่งยังอยู่ในช่วง beta อยู่ก็เป็นช่วงทดลองเล่นอยู่นะครับ แต่ว่าต้องเสียตังค์ซื้อแล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบเป็น beta test อะครับ ยังไม่ได้เป็น Official ว่าเกมเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่คือเป็นช่วงที่แบบเล่นได้เหมือนทดลองเกมไปเรื่อยๆได้นะครับ ใน Steam รู้สึกจะขายอยู่ตอนนี้ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทเนี่ยแหละ ซึ่งผมเพิ่งโหลดมาเล่นเพราะว่าเห็นคนอื่นเขาเล่นกันหรือคนอื่นเขารีวิวนะครับว่าเกมมันสนุกคล้ายๆ อาร์ พี จี แต่ว่าตอนสู้เนี่ยเป็น Turn Based จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ เอา New Game นะ อ่า New Game ปึ๊บ
Damn it. Where am I?
อืม ภาพนี่พิกเซลเป็นภาพแนวเก่าๆเลยนะครับ ก็คลาสสิกดี
You are awake. Just in time for the ritual. We'll have a use for you so very soon. Don't try anything funny or you'll end up like one of your friends. Perhaps I should check on him again. All that.
อ๋อ ก็คือเราเกิดมา
Curses.
เราอยู่ในคุกนะครับ
Doesn't look like we won that fight.
เราเป็นนักโทษนั่นเองนะฮะ อาจจะเกิดจากการสู้รบ อ๋อ เออเนี่ย ตอน look like we won the fight ก็อาจจะเป็นแพ้สงครามมานะครับ
I need to get out of here before this bastard returns.
ตัวเกมเหมือน Diablo สอง เลยเนาะ โอเค อ่ะ ลองลองเล่นดูก่อนนะครับ ข้างบนนี้จะขึ้น status นะครับ ว่าเราเป็นอะไรบ้าง immobilization dot chance ลบสองร้อยเอาก็คือเราโดนใส่ข้อขาอยู่นั่นเองนะฮะ โดนล็อกขาอยู่ หิวน้ำ hunger นิดหน่อย พอเราเรารูดขาเพื่อนได้ I อ่ากด inventory อ่านี่ครับ เราโดนล่ามขาอยู่นะฮะ ดึงออกได้งี้เลยเหรอ เออ โอเค
Poor Locke. Your bad feeling. They didn't search him. Bad move.
โอเค อ่ะ ทีนี้แล้วก็ดึงของจากเพื่อนจากศพได้นะฮะ ก็คือกด space นี่จะเอาทุกอย่างใช่ไหมครับโอ้มี lock pick มีน้ำ มี bread โอเค เรากด space bar นะฮะ เราจะรูดทุกอย่างไหมครับ กดคลิกทีละอันได้นะครับ กด alternate left click ก็คือใช้ได้ หากินปุ๊บ แล้วก็ drink หน่อยหนึ่งปั๊บ เรียบร้อย ข้างบนก็จะหายไปนะฮะ นี่ล็อก อ๋อ เรากด pick lock จากตรงนี้ได้ โอเค apply สิ ปุ๊บ อ่า แล้วก็เปิดประตูได้ นะฮะ
I hope I'm not alone, survivor. Got to arm.
หาอาวุธนั่นเอง สำรวจกัน มีอะไรอุ้ย ก็คือเราสามารถจะ หาจากศพหาจากอะไรอย่างนี้ได้นะฮะ ไม่เอามาทำไม นะครับ ก็เดินหาของไปปึ๊บ โอ้ฟันของใส่อาวุธ ตีอ่าโอเค ก็คืออะไรที่เราหยิบได้ก็คือเราจะใช้เป็นอาวุธได้นะครับ เปิดห้องสิ ไม่มีอะไรนะครับ ตัวคอนโซลนี่กด I เปิด inventory ไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ครับ รูทของกันนะครับ ไม่มีอะไรข้ามไป
The cages are unlocked, and blood trails are fresh. Looks like everyone was taken somewhere. Seems like I was the only one to be left in the dungeon.
แสดง ว่ายังมีเพื่อนอยู่อีก
That's strange.
อ๋อโอเค เป็นคนเดียวที่เหลืออยู่นะฮะ โอ้ เก็บของก่อน เฮ้ย อะไรอะ amulet unidentified amulet ทำอะไรได้ ยังไม่รู้นะฮะ แต่เดี๋ยวเราน่าจะมีสกอร์เหมือนเดียโบมั้ง ให้หาว่าแบบ เออ ไออันนี้ทำอะไรได้ อันนี้ทำอะไรได้อย่างนี้นะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ เฮ้ย โอ้ เก็บให้หมดนะฮะ
How did you get out? You are dead!
อ้าวโอกาสเรามาเจอเราครับ ตอนนี้ก็เป็นฉากต่อสู้นะฮะ อย่างที่เห็นก็คือ Stoneshard เนี่ยเป็น Turn Based นะครับ ก็คือเรากดเดินเขากดเดินนั่นเองนะฮะ Enemy only act when you turn in อ๋อ คือตาสลับกัน turn based ปกตินะครับ If necessary you can skip your turn by pressing space อ๋อ ก็คือเราไม่เดินก็ได้ก็กด space ก็จะข้ามไปนะครับ กดคลิกซ้ายเพื่อตี กดคลิกขวา inspect enemy ได้ อ๋อ ต้องอยู่ใกล้ๆ โอเค ตี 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 อ่ะ เรียบร้อย ก็เก็บของมานะครับ เก็บอะไรมาได้ไม่รู้ Shackle ที่ล่ามขายอัน อ๋อ มีด ก็ถือเป็นอย่างนี้หรอ <laughs> ถือสองมือได้นะครับ Common Mace โอเค ถือว่าเป็น Mace ใช่ไหม ได้ได้ ล็อก อ่ะ แล้วก็กดใช้ของเราเหมือนเดิมนะฮะ Apply ปุ๊บ เปิด แล้วก็เหมือนสำรวจดันเจียนนะครับ
Burn. Bled to death. Such a foolish way to go. Looks like there is a trap. I have to take a look around unless I want to share his fate.
หืม อ๋อ มี skill Examine surrounding ก็คือหาว่ารอบตัวเรามีอะไรบ้างนะครับ อ๋อ กด alternate ก็คือจะดูว่ามีของอะไรบ้าง แต่ examine นี่คือ อ่า เราจะเห็น trap โอเค กดคลิกขวาเราจะเลือก disarm ได้นะฮะ อ๋อ evade ก็ได้ โอ้โห มี chance บอกด้วยนะครับ โอเค ปึ๊บ เรียบร้อย เดินต่อ loot เพื่อนก่อนนะฮะ ปึ๊บ อ่า
Damn, I forgot about my leg. Hurts. I need to find something to treat the wound before.
เอาอ๋อ ขาเจ็บ โอเค เราต้องรักษาขาด้วย ก็คือเกมนี้เนี่ย แผลเผลออะไรที่เราโดนมาเนี่ย มันจะส่งผลระยะยาวนะครับ คือเราจะมีอาการบูน คือบาดเจ็บ มีเพนขึ้นมา ซึ่งมันจะมี chance ทุกอย่างของ เอฟเฟกต์เนี่ย คืออย่างเจ็บเนี่ยก็คือ fumble chance ก็คือมีสิทธิ์ล้มในบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ การรักษาลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage taken บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เจ็บขาเล็กน้อย moral change ลบ ศูนย์จุดสาม ศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ pain limit บวก สิบ อ๋อ แสดงว่าเรามี pain limit เกินเท่าไหร่ แล้วเราอาจจะเจ็บทนไม่ไหวอย่างเงี้ยหรอ มีเสียงเพิ่มขึ้นจากการเดินเพราะเราเจ็บขา energy ลบ โอ้โห detail เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
All these boxes will surely find some.
อ่ะ กด alternate นะฮะ เราจะดูได้ว่ามันมีอะไรอยู่ในห้องบ้าง เราจะได้เก็บของถูกนะครับ อึ๊บ อะไรอ่ะ อ๋อ pain healing slab bandage เก็บหมด
Uh-huh. Can use this.
How ล่ะ อ๋อ โอเค Here you will find กด C นะครับ แล้วมาที่หน้า character มันจะบอกทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเรานะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ ก็คือเนี่ย ขาขวาเราเจ็บนะฮะ Apply Splint ก็คือคลิกขวาอย่างนี้ได้เลย อ่า Apply Splint รักษาขาปุ๊บ อ่า โอเค หยุด Healing Slab Add Healing Slab โอเค ขาเราก็หายเจ็บนะฮะ แต่ว่าเรายังมีเพนเหลืออยู่ ทำไงให้เพนหายอ่ะ ไม่รู้นะครับ เดี๋ยว กด C The level of your character pain it rise from taking damage ก็คือโดนตีก็เพิ่มเพน บาดเจ็บก็เพิ่มค่าเจ็บนะฮะ ได้รับบาดเจ็บก็คือเพิ่มค่าเพนเหมือนกันนะครับ อ่า อ่า โอเค เราลดเพนยังไงได้ เดี๋ยวขอดูของในมีในตัวก่อน อ่า มี poison resistant healthy healthy หยุดการเลือดไหล รักษาการบาดเจ็บได้นะครับ sprint อ่า เป็น medicine โอเค ยังไม่มีนะครับที่ลดค่าเพน เราก็เก็บของไว้กัน บวกเลือด อย่างนี้เรามีอะไร Was invented a couple of decades ago by a hermit guy that is full and but there is pain อ่า นี่ครับ แต่เราจะเพิ่มค่าเหมือนแบบ intoxication เหมือนติดยาติดพิษอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่าค่าเพชรลดไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกินเหล้าอ่ะ ในความรู้สึกผม อ๋อ อ่า ได้ของมาด้วย Traveling shoe เก็บ rack โอ้โห ของเพียบ เลือกได้เลยนะฮะ เราจะเล่นดาบสองมือ สตาฟ แสดงว่ามี ability นี่ไงจริงๆด้วย ก็คือในแต่ละอันเราจะมี ability บอกนะฮะว่า เออ ถ้าเราจะเล่นสายดาบ เรามี ability อะไรบ้าง สาย staff เรามี ability อะไรบ้าง ก็คงเบสิกอะครับ ใช้ท่ามันเป็น active skill base maintenance อ๋อ ดูแลดาบได้ด้วย อืม ฟันหลายที Mage ก็คือพวกอาวุธบลัน อาวุธเป็นแบบไม้ เป็นแบบตีแล้วมึน knock back two hand sword อืม ตีตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง two hand axe two hand mage spear range weapon ก็คือธนูนะฮะ ธนูในเกมนี้ใช้ลูกธนูด้วยแน่เลย สองมือใช่ไหมอ่า โอเค มี combat mastery ก็มี skill ให้เราอัพนะครับ โอ้ มีเวทด้วยฮะ โอเค ก็เลือกได้เลยว่าจะเล่นอะไรนะครับ เอาของทิ้งก่อน ใช้เกินไม่ใช่ นี่ ทุกครั้งที่ยิงนะฮะ โอ้โห ลูกธนูยี่สิบแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร เรามาลองก่อนนะฮะ มีคลิป fumble armor เก็บหมด ไม่คิดมาก เดี๋ยวค่อยเลือกว่าจะเล่นอะไรนะฮะ แต่เรามาลองก่อน อันนี้เป็นดาบสองมือ อ่า ขวานโล่ดาบมือเดียว อ๋อมีหน้าสองด้วย อ่า หน้าสองผมก็ใส่อันนี้ไว้นะฮะ ธนู เพราะเป็น turn base ก็คือเดี๋ยวผมอาจจะใช้ธนูเนี่ย ยิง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 ไปเรื่อยๆก่อน เนอะ แล้วค่อยจัดการสังหารอีกทีหนึ่ง จัดของจัดของ ไปต่อนะครับ กดอะไรเปลี่ยนของอ่ะ กด W นะครับ คือการเปลี่ยนของ ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ ปั๊บ อ่า โอเค Go through the hallway ได้ได้ It won't budge. It locks from the other side. เอามาล็อกจากฝั่งนู้น apply ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ ก็คือมันล็อกจากฝั่งนู้นแล้วเปิดไม่ได้นะฮะ อุ้ย ทำไมยิงไม่โดนอ่ะ เออ ยิงไม่โดนอ่ะ ทำไมผมยิงไม่โดน อ่ะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวลองใหม่ เดี๋ยวเจอศัตรูแล้วลองใหม่นะฮะ โอ้ คับบอร์ด มีอะไร นาฬิกา อ่ะ ขายได้ เก็บ แมนชาย ฟอร์ตี้ไฟ แอลกอฮอล์นะครับ โอ้ แอลกอฮอล์นี่ลบค่า pain ได้ด้วยฮะ ทำให้เมา ตอนนี้ค่า pain เราอยู่ที่เท่าไหร่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์จะลด pain ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลอง เมาครับ ดรัง โอ้โห เห็นภาพไหมฮะ มันก็จะมึนตึบ โอเค แต่ค่า pain เราลดไหม ลด เหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นปกติแล้วนะฮะ แล้ว
Bah, a pyromantic treatise. Just like
เก็บง่ายแล้วเนี่ย มึนขนาดนี้ เก็บเก็บ โอ้ย We just found one of them. This trace will allow you to begin your study of the pyromantic skill tree. อ่า คือกดคลิกขวาแล้วอ่าน เราจะได้ skill ของไฟฟ้าของ skill ไฟมานะครับ ก็คือสมุดเนี่ยทำให้เราเรียน skill ได้ skill สายเวทนั่นเอง ต้องมาจากสมุด โอ้ย ไปไหนแล้วเนี่ย ล็อกอีก เอาโอ้ย พอ ไม่โดน ฟันไปแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน Diary Page เก็บ เก็บหมดทุกอย่าง โอเค ลองธนูแล้วนะฮะ ใช้ยากมาก เล่นอะไรดีอะ ไม่เป็นไร เราใช้ดาบใหญ่สองมือ อีกอันนึงก็ถือโล่ไหม อ่า โล่ โอ้โห เปลืองเชียว โล่กระดาบ นี่ กลับมาเป็นเบสิก รูจะหมดละ แย่ละ อ้าว หายมึนละ เยี่ยม Diary Page ปึ๊บ เก็บของนะฮะ Bookshelf ไอ้ Geometric อ๋อ Read อันนี้จะเป็นรู้สึกเป็นสายดินนั่นเองนะ Geo โอเค เก็บของไปเรื่อยๆก่อน Diary Page ปึ๊บ อ้าว แล้วยังไงต่อ Diary เก็บมาทำไมเนี่ย Shelf Identification Score อ๋อ โอเค Unknown Property แล้วก็มี Enchantment ด้วย โอเคครับ เรามาลองกันนะฮะ U สิ อ่า เราก็จะรู้ว่าของที่เรามีมาคืออะไรนะฮะ โอเค เข้าใจละ Identification ขายได้อย่างเดียวไม่เก็บ Use ปุ๊บ Piercing resistance Kitchen Physical resistance อันนี้เป็น Energy กับ Magic Power โอเค เข้าใจ โอเค Magic Power เราค่อยว่ากัน Bookcase โอ้ย ของเยอะเว้ย ว่าแต่ Diary เนี่ยเอาไปทำอะไรได้ นั่นสิ เอาไม่เป็นไร เลิกทิ้งก่อน อ่ะ อันนี้ทิ้งได้ อันนี้ทิ้งได้ เก็บไปนะฮะ Bookcase อืม อีกอัน อ่ะ มา มา ต้องจัดของ เล่นเป็นเดียโบเลยนะฮะ ต้องจัดของนะฮะ โอเค อ่ะ เก็บ เก็บหมดแล้วมั้ง ไปไหนได้อ่ะ อ้าว ตัน อ้าว โอเค ทางนี้ได้ The tutorial is complete now you are on your own so I and find your way to the next floor. อ่า โอเค เมื่อกี้ที่เราผ่านมาเป็น tutorial นะฮะ อืม เขาบอกว่าเราไม่ได้เก่งเวอร์กว่าทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นทำอะไรระวังด้วยนะฮะ อะไรวะเนี่ย Athletic Treatise สิบห้า เก็บ โอเค หาสิ read read แล้ว skill ไม่เห็นขึ้นเหมือนตอนที่ใช้ไฟเลย อ๋อ โอเค มันได้มาแล้วเนี่ย ปึ๊บ อ๋อ Athletic ได้อันนี้มานะฮะ Active Mighty Kick อ๋อ ต้องเลิร์นก่อนด้วยนะครับ โอเค เข้าใจ Deliver Strike นะ Stagger Chance โอ้โห คือต้องเลือกสายเล่นนะนะผมว่า เพราะว่าเท่าที่เล่นดูเมื่อกี้เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเพิ่งเลยขึ้นมาเลเวลหนึ่งนะฮะ ก็คงต้องเล่นไปเรื่อยๆ แล้วถึงจะได้พวกแบบ skill มาอัพเยอะๆ แล้วก็ stat ก็คือ stat เนี่ย อย่างที่เข้าใจกันเป็นปกติ strength ก็เพิ่มการฟันระยะใกล้ อ่า การคี block chance block power body part damage and armor damage นะฮะ Agility ก็เพิ่มการหลบ การเคาน์เตอร์ การติดคี การฟันทะลุคี lock picking การถอดอาวุธ อะไรพวกนี้นะฮะ Perception Perception เพิ่มการยิงระยะไกล Accuracy ก็คือความแม่นยำ เพิ่ม Crit Chance เพิ่มการหายตัว Vision ก็คือการมอง แล้วก็ Bonus Range นะครับ Vital ก็ Max Health Health Restoration ก็คือการ regen เลือดกลับมา Max Energy ก็คือ Energy โดยรวม Energy นี่น่าจะ mana นะถ้าผมช่วยน่าจะเป็นตัวนี้มั้ง เอช พี เนี่ย ไม่รู้นะ คิดว่า หรือไม่ออ mana ตัวนี้ Energy โอเค ผลของการ heal Will Power ก็เพิ่ม Magic Power Magic Resistance การป้องกันทางเวทนั่นเองนะฮะ Pain Resistance Fortitude ก็คือถ้าสมมุติเราเลือกไปด้านในความรู้สึกผมนะ คือการเล่นฝั่งไหนฝั่งหนึ่งให้เก่งมันน่าจะดีกว่าการอัพมันทุกอย่างมั้ง อย่างผมเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะเล่นสายดาบคู่แล้วกันเท่ดี เพิ่มขีเพิ่มบล็อก แล้วมันก็ไปดาบโล่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเพิ่มบล็อกอยู่แล้ว ก็อาจจะเป็น strength นำนั่นเองนะครับ แล้วก็ Vit ตามนิดหน่อย น่าจะดีกว่า ไม่เป็นไร ลองก่อน ปึ๊บปึ๊บนะ เพิ่ม strength สอง แล้วเดี๋ยวค่อยมา Vit หนึ่ง ดีกว่า คิดว่าในความรู้สึกนะ สายแทงสายแทง ก็อันนี้เพิ่งเคยลองนะครับ ก็ใครมีความคิดอะไรยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ว่าเล่นแล้วจะไปทางไหนบ้างนะครับ skill โอ้ sword sword มี durability ดีกว่า ความอึด อ๋อ คือใช้ไปสักพักแล้วดาบเราจะลดลง ความแม่น ความ ความคมจะลดลงนั่นเองนะฮะ ไหนบอก unidentify แล้ว identify ปุ๊บ ไม่เห็นเก่งเลย อืม อ๋อ ยิ่งพลังโจมตีเยอะเนี่ย รู้สึกว่า skill energy cost ก็คือจะใช้ energy มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ อืม โอเค ไม่เก่งมากครับ อย่างนี้สู้ได้ Apple ลดความหิว ลดความกระหายน้ำ Energy Restoration โอเค เพิ่มมานาได้ นะครับ แต่ว่าเลือดเราเพิ่มยากมากเลย อ๋อ เดินไปเรื่อยๆ เพิ่มเอง อุ้ย อีกแล้ว นี่เพิ่มก่อน เอนามี เรารอให้ศัตรูเข้ามาใกล้ก่อนนะฮะ เราค่อยฟันมัน เออ อ่า โอเค มันคือ turn based ที่เราต้องดูจังหวะในการตีให้ศัตรูเดินถึงเราก่อนแล้วเราค่อยตีนะครับ จะดีกว่า โอเค เข้าใจได้ ไม่มีอะไรใช่ไหม ปึ๊บ โอเค เดินไป เดินไปเรื่อยๆ เลือดจะเพิ่มด้วยนะครับ ดีจัง ยี่สิบ turn ก็ ก็ต้องกังวลว่าเลือดจะหมดด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โห มีแลนช์ด้วย อืม ตัวอะไรวะเนี่ย ตายสักทีสิ เลือดจะหมดแล้วเว้ย เพนอีก อืม เอาเข้าไป วันลบนี่คือเราเก็บของได้ โอเค เยี่ยม นี่เหรอ เอาเอาดาบไปสแปร์หนึ่งอัน <laughs> ไม่มั่นใจ ดูแล้วอันนี้ยังไม่ใช้นะฮะ มีเก็บ โอเค น่าจะเป็นช่องเก็บของครับ วาดโลมนี่คือ น่าจะไปเปิดที่อื่นได้แหละ คิดว่านะ อะไรมาเพิ่มอีกแล้ว โอเค อย่างที่เห็นกันนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอก ผมจะเพิ่มวิทย์ สามหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งไหม เออ สองหนึ่งหนึ่งนะฮะ ตาหน้าก็สเตนสอง แล้วก็อาจิหนึ่ง วิทหนึ่งไปเรื่อยๆ ไม่รู้นะ อันนี้ผมมั่วเอานะครับ อืม เพน กินเหล้าเหรอ ไม่เอา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไร กินเหล้าได้นะฮะ แต่ยังไม่กินดีกว่า เดินไปก่อน หาทางไปชั้นต่อไป ซึ่งผมเห็นแล้วแหละ แต่ผมไม่ได้ขึ้นไปเลยทันทีนั่นเองนะฮะ ทางนี้ใช่ไหม เออ อ้าว ยังไม่ใช่ ทางเกอร์เก็บ วานโลเหมือนกัน สรุปวานโลที่มันทิ้งของไว้ได้ใช่ไหมเนี่ย ไม่ชักไม่มั่นใจแล้วทำไมมันเจอบ่อย อุ้ย อีกแล้ว อืม skill cooldown นานมากนะฮะ อ้าว ตาย เฮ้ย ยาก คือปกติที่เราเล่นกันเนี่ยเจอศัตรูด่านแรกๆเนี่ย ฟัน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 มันก็ตาย แต่นี่เราตายได้นะครับ ตายเลยเนี่ย อะไรวะ อ่ะ โอเคครับ ก็คลิปแรกก็เท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปศึกษาเกมมาลองเล่นใหม่ดีก่อนนะฮะ ก็อย่างที่เห็นคือมันเป็นเกม อาร์ พี จี ที่คล้ายๆ Diablo ภาคแรกๆที่เราเล่นกันนะฮะ ถ้าใครเคยเล่นมาก่อนเป็น R ก็เป็น อาร์ ที เอส แหละเนอะ แล้วก็เป็น Turn Based เวลาสู้ ก็ผลัดกันตีไปนะฮะ ซึ่งสนุกไหมผมว่าก็เท่าที่เล่นมาก็สนุกดีนะ แต่ว่ายังยากอยู่ ยังไงเดี๋ยวผมขอไปศึกษาเกมก่อนนะครับ เดี๋ยวขอลองเล่นดูเราจะเก่งระดับหนึ่งเดี๋ยวผมมาสอนใหม่ แล้วก็ถ้าใครเล่นเกมนี้เหมือนกันเนี่ย มีทิปมันทิกตัวไหนเนี่ย ฝากรบกวนบอกผมด้วยแล้วกันนะครับ ในวันนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อน แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือชอบกันเป็นการส่วนตัวฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ